กูย้ายแม่งทั้งโรงพักเลยพรุ่งนี้กูโทรหาเก๋ย้ายแม่งทั้งโรงพักเลย
เรื่องราวที่เกิดขึ้น นะครับนี่คือที่มาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี นะครับก็ ให้การชื่นชม นะครับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้จะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วก็มี การแสดงความรับผิดชอบของผู้บังคับบัญชา นะครับถือว่าเป็นการทำหน้าที่ที่ถูกต้องนะครับในเชิงงานสังเคราะห์ไม่มีใครสั่งไม่ใช่นายกรัฐมนตรีสั่งไม่ใช่คนอื่นสั่งไม่ใช่สถาบันสั่งแต่เป็นการดำเนินการภายในกองทัพเรือเอง เพื่อแสดงความรับผิดชอบนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนข่าวลือต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นยืนยันนะไม่เป็นความจริง นะครับแล้วก็สิ่งที่ทำนั้นเป็นเรื่องภายในของกองทัพเรือนะครับที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมนะครับของผู้ใต้บังคับบัญชาเท่านั้นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของใครกันแน่เป็นคนสั่งให้ผู้บัญชาการทหารเรือธำรงวินัยตัวเอง และก็มีผบ.นะครับทัพเรือสัตหีบต้องทำการธำรงวินัยมันเกิดอะไรขึ้นไปดูในเชิงปรากฏการณ์แล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ไอ้เหี้ยนี่มันเมืองทหารเรือนะเว้ยไม่ใช่เมืองตำรวจไอ้สัตว์ ตำรวจไปอยู่ไกลๆไอ้กล้วย มึงกลับโรงพักไปไอ้สัตว์ คุยอะไร ขอให้มันปิดไฟเดี๋ยวนี้ไม่กูเดินไปต่อยมันกูบอกให้มันปิด กูบอกให้มันปิด เนี่ยทหารเรือแม่งนั่งอยู่ประมาณ 80% มึงกูกวนส้นตีนทหารเรืออย่างนี้เหรอเดี๋ยวกูสั่งทหารเรือกระทืบมึงนี้ก็ได้เหี้ยหีบ นี่สัตหีบนะไอ้สัตว์ เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงย้ายกลับไปเลยมึงอยากไปอยู่ที่ไหนกูย้ายให้ เดี๋ยวกูบอกไอ้โจ๊กย้ายให้ไอ้สัตว์มึงอยากไปอยู่ไหน กูบอกกูไม่ให้โจ๊กมึงไม่ให้เกียรติกู
พี่คะพอดี
ก็เรื่องของมัน เรื่องของมันกูบอกไปในเพื่อนไอ้โจ๊กมันไม่ให้เกียรติกูไง
มากครับขอบคุณนะครับ
คุยรอพวกกลับคุย เดี๋ยว
เราข้าราชการเหมือนกันครับนาย
แล้วมึงก็กลับบ้านมึงสิ
ผมมาทำตามหน้าที่ครับนาย
ก็หน้าที่ของกูเหมือนกันกูมีหน้าที่มาแดกเหล้าเอาตังค์ให้เจ้าของร้านเขาน้อยอ่ะเพื่อนกู กูย้ายแม่งทั้งโรงพักเลยพรุ่งนี้กูโทรหาเก๋ย้ายแม่งทั้งโรงพักเลย มึงยังมองหน้ากูอีกมึงคิดว่ากูบ้าเหรอ กูจะเดินไปตียัดปากมึงก็ได้เหี้ย มึงยิงกูไม่ได้หรอก เพราะกูยิงมึงวินาทีเดียวพอมึงจะชักปืนออกมามึงตายไปแล้วไอ้สัตว์ มึงเดินมาจับกูเลย กูว่ามึงจับกูไม่ได้หรอก มึงเดินมาจับกูเลย มึงเดินมาเลย มึงกล้าวัดกูป่ะ มึงกลับไปเลยเยี่ยมเหม็นคือควัน กลับไปเวลานี้กูยิงโดนกระบาลมึงอะตอนเนี้ย มึงหยิบปืนชักออกมามึงก็ซวยแล้วควย
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปรากฏว่าทาง บิ๊กเท่าหรือผู้บัญชาการทหารเรือได้ทำการโกนหัวนะครับแสดงความรับผิดชอบนะครับลงโทษตัวเองรับการทำรงวินัย3วัน นะครับปมนาวาเอกเมากร่าง ผบ.ฐานทัพเรือสัตหีบก็ทำรงวินัยตัวเองเป็นเวลา7วัน นะครับพลเรือโทประคองพรหมธาตุ ปลินนะครับเจ้ากรมกิจการทหารเรือในฐานะโฆษกกองทัพเรือ เปิดเผยว่าจากการเหตุการณ์นาวาเอกอลงปลอดดี ผู้อำนวยการ กองอสังหาริมทรัพย์นะครับฐานทัพเรือสัตหีบกองทัพเรือมีพฤติกรรมที่ใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมตามปรากฏในคลิปต่างๆนั้น แม้ว่ากองทัพเรือจะสั่งการให้หน่วยงานต้นสังกัดเรียกตัวให้นาวาเอกอลงกรณ์เข้ามารายงานตัวเพื่อทำการทำรงวินัย นะครับพร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาความผิดร้ายแรง นะครับเพื่อหาข้อเท็จจริงและบทลงโทษทางวินัยแล้วนั้น นะครับเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อ เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับผู้บังคับบัญชา2ระดับ ชั้นของนาวาเอกอลงกรณ์คือพล เรือเอกประสงค์ นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือจะทำการทำรงวินัยเป็นเวลา3วัน และพลเรือโท นฤทธิพล เกิดนาคผู้บัญชาการ กองทัพเรือสัตหีบจะเข้ารับการทำรงวินัยเป็นเวลา7วัน เพื่อแสดงความรับผิดชอบนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะครับจากเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าว นะครับปรากฏว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี ก็ได้มีการชมเชย นะครับผู้บัญชาการทหารเรือ นะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับที่ทำการทำรงวินัยและแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ประเด็นนะฮะที่มีการเอาไปพูดกันต่างๆนานาว่าใครกันแน่เป็นคนสั่งให้ผู้บัญชาการทหารบกและขออภัยผู้บัญชาการทหารเรือ นะครับและผู้บัญชาการนะครับกองทัพเรือสัตหีบเนี่ยทำการทำรงวินัย ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเหตุการณ์นี้เกิดจากผู้ใต้บังคับบัญชาไปกระทำความผิดและกระทำความผิดหลายครั้ง นะครับแล้วก็เป็นข่าวขึ้นมาหลังจากที่ตำรวจที่สัตหีบได้ทำหนังสือถึง กองทัพเรือสัตหีบว่าบุคคลดังกล่าวเนี่ยนะครับที่เป็นทหารเนี่ยเป็นทหารจริงหรือไม่และประการที่2ขอดำเนินถ้าเป็นทหารก็ให้ดำเนินการว่ากล่าวตักเตือน นะครับจากเอกสารดังกล่าวจากคลิปดังกล่าวซึ่งแน่นอนนะถูกปล่อยมาจากฝั่งตำรวจนะครับสิ่งที่ตามมานะครับก็มีคลิปอื่นๆนะที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั้นอีก 2-3 คลิปเนี่ยโผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย กองทัพเรือก็ เรียกให้ดำเนินการทำรงวินัยรายงานตัวทันทีนะครับเป็นเวลา 14 วันนะครับจากพฤติกรรมลักษณะดังกล่าวที่กลางซึ่งกล่าวอ้าง รู้จักพลเอกประยุทธ์รู้จัก ไปหมดอะไปถึงสถาบันสร้างความเสียหายต่อสถาบันด้วย นะครับ คำถามพอเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นไอ้พวกปล่อยข่าวหรือก็ปล่อยข่าวนะครับในทางเสียหายนะฮะในเชิงงานสังเคราะห์ง่ายๆ ใครเป็นคนสั่ง ผู้บัญชาการกองทัพเรือ สั่งผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆนะฮะตัวท่านเองก็ประกาศทำรงวินัยเพื่อแสดงความรับผิดชอบเป็นเวลา3วัน ผู้บัญชาการกองทัพเรือนะครับสัตหีบ ก็ประกาศทำรงวินัยเป็นเวลา7วันกับตัวเอง นะครับส่วนผู้ใต้บังคับบัญชาที่ก่อเหตุเป็นนาวาเอกนะฮะก็เรียกทำรงวินัยเป็นเวลา14วัน และให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน เรื่องราวที่เกิดขึ้น นะครับนี่คือที่มาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี นะครับก็ ให้การชื่นชม นะครับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้จะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วก็มี การแสดงความรับผิดชอบของผู้บังคับบัญชา นะครับถือว่าเป็นการทำหน้าที่ที่ถูกต้องนะครับในเชิงงานสังเคราะห์ไม่มีใครสั่งไม่ใช่นายกรัฐมนตรีสั่งไม่ใช่คนอื่นสั่งไม่ใช่สถาบันสั่งแต่เป็นการดำเนินการภายในกองทัพเรือเอง เพื่อแสดงความรับผิดชอบนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนข่าวลือต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นยืนยันนะไม่เป็นความจริง นะครับแล้วก็สิ่งที่ทำนั้นเป็นเรื่องภายในของกองทัพเรือนะครับที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมนะครับของผู้ใต้บังคับบัญชาเท่านั้นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนา สยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพองชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน